สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน การเล่นนะครับกับเกม Minecraft ครับวิธีการเล่นเกม Minecraft นะครับผมนะครับขั้นแรกนะครับให้ไปที่ Single Player นะครับโอเคอันนี้คือ โลกของผมนะครับอันนี้เล่น Single นะครับผม นะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็ดูนะครับ ไอ้ตรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทางขวามือคือไม่ใช่อะไรนะครับคือมือแล้วนั่นเองนะครับผม นะครับโอเคครับเดินไปครับคุณก็จะเห็นนะครับว่าโลกทั้งใบนี่มันโอ้โห เหี้ยสี่เหลี่ยมนะครับประมาณนั้นนะครับ เราสามารถ ต่อยสิ่งของได้นะครับผมเพื่อทำมาเป็นบล็อกนะครับ โดยการคลิกซ้ายค้างนะครับที่บล็อก โป๊ะ ก็จะเป็นเอ่อจะมีอะไรหล่นลงมานะครับเป็นบล็อกตกมานะครับก็กดเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับจะเป็น slot item นะครับผมอันนี้ผมกดหนึ่งนะครับอันนี้คือบล็อกซ้ายที่ผมเก็บมานะครับอ่ะดูครับ นะครับ นะครับเราก็ทำการเก็บ นะครับแล้วมันทำอะไรได้ล่ะครับ ครับมันต้องมีสูตรการ craft นะครับหรือว่าคลิกขวานะครับ จะเป็นการวางบล็อก นะครับเพื่อใช้สำหรับการสร้างบ้านหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับกด I นะครับเพื่อเข้าสู่ Inventory นะครับ นะครับผมแล้วก็ อืม ตอนแรกนะครับจะเป็นสอนเบสิกการสร้างก่อนเลยนะครับคือว่าตอนแรกไม้นี่สำคัญมากเลยทีเดียว เพราะต้องใช้สร้างหลายๆอย่างนะครับผมตอนแรกก็ ต่อยไม้ก่อนนะครับ อิชได้มาแล้วครับ ไม้หนึ่งนะครับเอาอีกเอาอีก อันนะครับสองแล้ว อืม อ่ะครับตอนสี่แล้ว ห้าโอเคห้าอันนะครับจากนั้นกด I นะครับมาดูที่ Inventory ของเรานะครับจะเห็น ไม้นะครับของเราห้าอัน นะครับให้ทำการ ดึงเข้ามาใส่ใน crafting นะครับ ก็จะได้ ไม้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่อยากมานั่งคลิกนี้นะครับคลิกขวารัวๆนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับก็จะได้ไม้ธรรมดายี่สิบอันนะครับจากนั้นนะครับ เออเราก็ทำการ craft ไม้ stick หรือกิ่งไม้ครับ ครับผม จากนั้นนะครับ craft กิ่งไม้ไปแล้วครับเราก็มา craft กล่อง workbench นะครับหรือว่าโต๊ะทำงานนะครับผมเมื่อใช้ craft สิ่งของ ที่มีขนาดมากกว่า สี่ช่องนะครับนะครับได้กล่อง craft มาแล้วนะครับโอเคครับ ดึงมาใส่นี่ครับ นะครับกล่อง craft ก็อยู่ในมือแล้วนะครับแล้วก็หาบ้านนะครับอันนี้ผมขอเป็นบ้านผมก็แล้วกัน นะครับทำการคลิกขวานะครับ อืมเพื่อวาง โต๊ะทำงานลงไปนะครับจากนั้นไปคลิกขวานะครับที่กล่อง craft นะครับก็จะได้โต๊ะ craft แบบใหม่ครับอันนี้ผมจะสาธิตนะครับอย่างผมจะเอ่อจะ craft ตู้เอ่อตู้เก็บของนะครับให้คลิกขวานะครับที่กล่อง craft นะครับจากนั้นก็ ดึงวัตถุดิบนะครับ อันนี้อันนี้ก็คือไม้นะครับ ใช้ไม้ล้อมรอบอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็จะได้กล่องสมบัตินะครับ แต่ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ เวลาจะ craft ของเนี่ย ต้อง craft ตามสูตรได้ตรงด้วยนะครับ เช่นคุณมาวางเนี้ย ถึงมี ถึงมีเก้าอันฮะ เฮ้ย มีแปดอันมันก็ไม่ได้ แต่มันต้องวางตามจุด เหมือนกันนะ มันอาจจะงงได้เหมือนกัน เนี่ยนะครับ เราก็ได้กล่องมา ดึงมา ปึ๊บ ใส่นะครับ ดึงมาใส่มือ โอเค คลิกขวาวางครับ ปึ๊บ โอเคครับ คลิกขวา นี่ครับ เราจะได้สามารถตู้นะครับ ไว้เก็บสัมภาระนะครับ ดูครับ ไม่มีอะไร เดินไป เอามาเก็บ เก็บ เก็บ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ และผมจะสอนอะไรอย่างนะครับ กับการล่าสัตว์ครับผม นี่ครับ นี่คือแกะครับ ต่อยแกะครับ แล้วเก็บขนมาครับ โอเคครับ แล้วก็อิชต่อย นี่ครับ ตายแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นการเล่นเบื้องต้นนะครับผม ส่วนการเดินบังคับนะครับ ก็ W เดินหน้า A S D นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ จากนั้นก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็น slot key item นะครับ ใช้สำหรับการใช้ไอเทม ส่วน I นี่ก็จะเปิด Inventory นะครับ แล้วก็ Q จะเป็นการ drop item นะครับ ส่วนคลิกซ้ายนะครับ จะเป็นการต่อยบล็อกครับ คลิกค้างนะครับ ส่วนคลิกขวาจะเป็นการวางบล็อกหรือวางสิ่งของลงไปตามจุดที่เราเล็งนะครับ อันนี้อย่างเช่นผมดึงบล็อกคลิกขวา คลิกขวา ดอกไม้คลิกขวา นี่ครับ มันก็จะเป็นเช่นนี้ และเราสามารถที่จะย้ายได้ครับ โดยการต่อยมาอีกทีหนึ่ง แล้วเก็บ แล้วก็ไปวาง วาง เก็บ วาง เนี่ยครับโอเค เท่านี้นะครับ นี่ก็เป็นการเล่น Minecraft เบื้องต้นนะครับ ส่วนสูตรการ craft ไอเทมนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆก็ไปดูได้ในเว็บบอร์ดเลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ